นี่นะครับจักรยานเวลา เกลียวเนี่ยสมมติว่าเกลียวเนี่ย เนี่ยเกลียวเนี่ยใส่ยากนะครับเหมือนเหมือนกันเนี้ย เกลียวเนี่ยจะใส่ยากเนี่ยฝืดฝืดฝืดมากๆเนี่ยครับแบบเรากดแล้วมันไม่ลงเนี่ยให้เอาออกครับ เอาออกแล้วผมจะมาบอกวิธีปั้นเกลียวใหม่ให้ วิธีปั้นเกลียวใหม่ให้ใช้บันไดข้างนี้ครับ อย่างข้างนี้คือข้างซ้ายข้างซ้ายคือ L ให้กลับมาใส่ทางนี้ ให้กลับมาใส่ข้างในนี่ แล้วก็หมุน หมุนถอยหลังไปนะครับ ทางนี้ต้องหมุนถอยหลัง นี่คือการปั้นเกลียวใหม่
ผลออกมาเป๊ะมีตัวตน เป็นอาจารย์สอนเลขที่วิทยาลัยชุมชนแมดิสัน แฟรงค์ทูเพโล
อ่าพอเราได้อย่างนี้เราก็มาไขทั้งนี้ครับไขไปให้สุดเลย เนี่ยไขไปให้สุดเลย เพราะว่าพอเราไขนี่สุดเกลียวมันทางเนี้ยมันก็จะขึ้นมาใหม่ เวลาเราใส่บันไดบันไดจักรยานไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยครับ นี่คือการปั้นเกลียวใหม่ ไขให้สุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ไขไปให้สุดพอทางนี้สุดแล้วใช่ไหม เนี่ยครับทางนี้สุดแล้วใช่ไหมก็เอาออก เอาออกเลย นี่คือการปั้นเกลียวจักรยานเวลาใส่บันไดไม่เข้ามันฝืดจัด ก็คือเกลียวเกลียวข้างในน่าจะล่มนะครับ เอาออกเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราปั้นเกลียวไปแล้วสังเกตนะครับว่าเกลียวเนี่ยจากที่แรกที่ล่ม ล่มตอนนี้เป็นเกลียวขึ้นมาแล้วครับ อ่ะเป็นเกลียวขึ้นมาแล้วเราก็กลับมาใส่ทางเดิม เราก็กลับมาใส่ทางเดิม เพราะว่าเราปั้นเกลียวไปแล้วทีแรกมันใส่ไม่เข้าเกลียวมันเกลียวมันฝืด นี่ครับคันนี้ก็ใส่ได้คันนี้ใส่ได้แล้ว เพราะว่าเราปั้นเกลียวไปแล้ว อ่าเนี่ยครับที่ปั้นเกลียวจักรยานเรียบร้อยครับผม